ครับสวัสดีครับพ้อกันอีกแล้วครับกับสองเกลอ มื้อนี้สิมาตำบักหุ่งมานา มาตัดหญ้าให้ต้นไม้ หนีโควิดมาจากกรุงเทพฯ ตำบักหุ่งกันกินกับย่างปลาดุก กินอยู่นาสองคนกับเมีย เดี๋ยวกำลังฝานนะครับ นี่ มีตู้แบบอยู่นาครับ อยู่นา มีบางมันลืมบ่มา เดี๋ยวต้องมีที่ตู้นี่ครับ มีตู้ละฝาน นั่นคืออยู่นาเนาะพี่น้อง แดดก็บ่ฮ้อน อากาศดี ช่วงนี้อากาศบ่ฮ้อนปานใด เป็นอยู่ไฮ่อยู่นาเฮานี่ครับ แมงวันก็บ่มี อากาศดีครับช่วงนี้ โควิด ในเมืองบ่ค่อยดี อยู่นำนากับธรรมชาติดีที่สุดแล้วช่วงนี้ มองคนหน่อยๆ มีความสุขกับธรรมชาติครับ มาดูกันนี่ครับ เดี๋ยวสิพลิกกันมาสิ มันฮ้อนไปบุนี่ เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวมาดู โอ้โห หอมเหลืองหุยเลยครับพี่น้อง เบิ่งแนวย่าง ใส่ปอกปูนครับ บ่ได้ใส่ถ่านใส่ฟืน น้ำถังกำลังเป็นถ่านนี่ โอ้ เบิ่งสิพลิกครับที่นี่ สิพลิก สิพลิก สิพลิกแล้ว หอมคักว่ะ โอ้โห หอม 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 โอ้ หอม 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 ฮ้อน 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 หอมครับคุณ ทำปลาดุก ปลาดุก โทกอยู่หนองครับ นี่เดี๋ยวเอาฝาโอ่งลงไปก่อน ให้มันอบ เดี๋ยวจักหน่อยสุก เดี๋ยวมากินกับตำบักหุ่งครับที่นี่ เดี๋ยว นี่ไฟเบิ่งนี่หม่องทกปลาดุกนี่ นี่ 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 ทกอยู่หนองนี่ครับ อยู่นานี่ครับ นี่ หนอง อันนั้นปลาดุก อันเลี้ยงปลาดุกน้อยกับอันปลาหมอ ปลาหมอ แต่ว่าปลาดุกที่ทกมามันอยู่ในน้ำธรรมชาติครับ นั่นต้นบักฮุ่งครับ ต่อยมาแตะสวนนะครับ ต้นฮุ่งครับ นั่น นั่น ต่อยบักฮุ่งอยู่นาเฮา ธรรมชาติบักฮุ่งแบบโบราณ มีสอนว่า ต่อยมาตำแบบสดๆเลย ยางหน่อยปกๆเลยครับ เดี๋ยววันนี้พี่น้องมาที่นี่ ใส่พริกหานไว้กับพ่อมันสิเผ็ด ใส่กระเทียมก่อน เทียมยังกับพ่อนี่พอดี ตำอยู่นา ตำมาพริก เอาละซ้ำนี่ เดี๋ยวเฮาก็สิใส่บักนาวเด้อทีนี้ บักพริกจะบ่แหล่ ตำบักพริก เฮ็ดน้ำจิ้มทุกอย่างต้องใส่บักนาวก่อน พริกยังบ่แหล่ ผสม เอาผสมเลย กินกับปลาดุกกระสุกแล้ว หอมๆ พี่น้อง เป็นตาแซ่บครับวะ นี่ก็บ่าย 3 แล้ว หิวข้าวอยู่ตาลายเดี๋ยวนี้ ใส่บักเขือเคี่ย ตัดหญ้าเมื่อย หิวข้าวตาลายแล้ว จนสิมาอยากปลาดุก จนสิมา เดี๋ยว โอ้ ธรรมชาติดีครับวะ กินเลยไปที่นี่ ตามเลย จังได เฮ้ย ดีไปนี่ บ่ต้องไปปาดยาก หาเอ้ย เดี๋ยวเราปาดมันฟง เดี๋ยวไปใส่ประกอบกัน จังคืออยู่นา โอ้ ที่ว่าสมัยยีเลยเนาะ จะเกี่ยวเขา ตำบักหุ่งยังใส่ประกอบ โอ้ คักอีหลี ใส่ผงชูรส โอ้พอดีหน่อยมากพอดีป่ะ โอ้ใส่หลายใส่หลายใส่หน่อยด้วยหน่อย ใส่ปลาแดกเลยปลาแดกปลาแดกปลาแดกมาให้เขาเด้อ ปลาแดก โอ้มันดูน้ำตาลหน่อยเนาะ แม่นเดี๋ยวมากินตำบักหุ่ง ใส่อัน น้ำตาลก่อน
ในปลาอยู่
นี่ตัวหนึง
ได้ตัวเดียว
ปลาดุก บัดนี้ ใส่ผงลงไป โอ้หอมหอมปลาแดกครับพี่น้องเอ้ยหอมบักกอก โอ้มันบรรยากาศครับวะ เบิ่งกันถ่ายเป็นเบิ่งบรรยากาศต่อเฟียงนี่บุญ น้ำเกี้ยวขอแล้วไม่ไหม้เห็นบ่บุญ ครับเบิ่งต่อเฟียงครับ ต่อเฟียงนอกๆเห็นบรรยากาศเกี่ยวขอแล้วไม่ไหม้ย่ำ ลมว่อยๆแดดก็บ่ค่อยร้อนมาเอามาพี่ที่นี่สิซิมมองที่นี่เป็นจังไดนี่
ซิมคำใหญ่แท้ คำตาเหลียก
แล้วครับแต่ไม่กินครับที่นี่ มากินตำนี่ย่างปลาดุกย่างปลาดุกอุ้ยกระบงหูใส่ประกอบแซ่บแซ่บอ่ะไปจิ้มก่อนหูขัก ครับ หิวข้าวเป็นตาได้ มันจะว่าแซ่บถ้าหิวยังก็แซ่บ ถ้าบ่หิวกินยังก็บ่แซ่บ มันปลาดุกตรงนี้ ย่างธรรมชาติเลยว่าเซตะเกีย มันหูมันเป็ด ใช่ประกอบ ครับ ครับครับ พ่อแม่ได้แซ่บหลาย
บินก็บ่อยู่ผมเลย อยู่นี่
แหมครับ หอม เหมือนกันเมื่อกล่องเลย
พอแล้วพอแล้ว
เดี๋ยวก็แซ่บ
ไม่เอาน้ำ
ไม่หน่อยมาพ่อแล้ว
เดี๋ยวน้ำลง
เมื่อกล่องได้แตกละ ครับ ข้าวตาเหลือกก็
ปลาบ่ใหญ่
ให้ครับพี่น้องที่หนาพ่อแม่ครับสวัสดีครับบ๊ายบายแล้วทุกคนครับ